ไม่ต้องงงว่ากูมาทำอะไร กูไม่ได้มาพากย์หนังหรืออะไรทั้งนั้นอะแต่กูขอพูดถึงความห่วยของทีมกูหน่อยแล้วกัน คนแรกเลยไอ้ปีม ใช่ ไอตัวที่ส่ายตูดอยู่เนี่ยแหละ มันบอกมันเป็นวัยรุ่นไม้ขีดไฟ แต่ไม้ขีดไฟไม่ได้ปักอยู่ที่หัวมันนะ ปักอยู่ที่ใจ ไม่รู้มันจะใจร้อนไปไหน และไอ้ความใจร้อนของมันนี่แหละทำให้ทีมมันไหล ก็เป็นอย่างที่เห็น พูดยังไม่ทันขาดคำมันก็ตาย และพอมันตายทุกคนก็จะโดนลุมยิง ทีมตรงข้ามก็จะโถมเข้ามา คนที่สองไอ้ต้น ไม่ต้องงง ไอ้ขี้เก๊กนี่แหละ หลายๆ คนก็อาจจะงงว่าทำไมมันถึงชื่อต้นตะแบก เฮ้ย เป็นเพราะมันแบกทีมหรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ แปลตามตัวเลย มันคือต้นตะแบกที่อยู่ตามทุ่งนา ถ้าจะพูดถึงความเก่าของมัน มันก็ ไม่พูดดีกว่า มันก็เป็นผู้เล่นที่ตึงมาก ถึงขั้นที่จะสามารถแบกทีมได้เลย ข้อเสียของมันก็จะมีขี้แอค เจ้าชู้หม้อเก่ง เอาจริงๆ ถ้าจะพูดถึงมันแล้วการหม้อสาวของมันก็มีดีพอๆกับฝีมือที่มันเล่นอ่ะ ถ้าตัดเรื่องความเจ้าชู้ของมันออกไป มันก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่มีฝีมือดีที่สุดในทีมเลยแหละ แม้กระทั่งป่าอาร์มที่ว่าแน่มันก็ตบมาแล้ว คนที่สามไอ้กอง ไอ้แก่หน้าทึ่มที่ชอบแต่งตัวเหมือนกูนี่แหละ ว่าจะไม่พูดถึงมันละ เดี๋ยวแม่งก็น้อยใจกูอีกอะไอ้ก้องมันเป็นผู้เล่นที่ใจเย็นมากที่สุดในทีม โดยปกติแล้วผู้เล่นที่ใจเย็นที่สุดจะทำให้ทีมได้ชัยชนะ แต่สิ่งนี้ใช้ไม่ได้เลยไก่ก้อง ไม่ว่าทีมจะบุกไปขนาดไหนก็ตาม ใช่ ตัวมันเองก็จะอยู่ไกลๆเพื่อนไว้ และมันก็ไม่เคยเอาชัยชนะมาได้เลย และคนสุดท้ายกูเอง ใช่ คนที่หล่อที่สุดในทีมนี่แหละ เขาว่ากันว่ากูเป็นผู้เล่นที่เล่นระเบิดได้ตึงที่สุด แต่จริง ๆ แล้วกูมีอย่างอื่นที่ตึงกว่า แล้วมึงจะเข้าไปเพื่อ กูให้มาเล่นเกมมึงก็ใช้สมองเล่นด้วยดิวะ นั่นแหละ ปากกูตึงกว่าฝีมือเยอะ แต่พวกนี้มันไม่เคยโกรธหรือว่าไม่เคยว่าอะไรหรอก เพราะมันชินละ เอาเป็นว่าถ้าวันไหนที่มันไม่โดนด่ามันก็ไม่ตั้งใจเล่น จนทุกวันนี้มันกลับกลายเป็นว่าถ้าเกิดกูไม่ด่ามันก็คือแพ้ การด่าของกูมันก็เหมือนกับการเติมพลังให้ทีมอ่ะ กูเลยไม่ค่อยได้ไปเล่นกับ